สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง OnlyFarms นะครับ กับเกม Maple NFT นะครับ ก็เนื้อหาวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับ จำนวนเนโซที่เราจะได้รับจากแมปนี้นะครับ ก็คือตีไอ้จิ้งจอกตัวเนี้ย คือ ผมก็ปั้นเวลมาเรื่อยๆนะ มันก็อยู่ในไกด์พอดี ผมก็เลยเอ้ยเห็นมันมันเยอะดีก็เลยลองฟาร์มดู มันจะได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะ ฟาร์มสิบนาทีนะ ก็ลองไปคูณหกดูว่าได้เท่าไหร่ เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ผมมีเงินอยู่ ห้าสิบ เอ็ม อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูว่าผ่านไปสิบนาทีเนี่ย ผมจะได้เงินเท่าไหร่นะ มา อ่าในอย่างผมเล่นคอแซ ผมก็จะมันก็มี summon เนาะนี่เราก็วางไปเลย ปืนใหญ่สอง สองกระบอกทางซ้ายนะ เราก็จะไม่ขยับเยอะเลยแบบเนี้ย แต่จะอยู่แค่ตรงกลาง คอยเคลียร์มอนอย่างเดียว อ่าเราก็คอยดูว่าเออไอเรือ มันจะหมดหรือยังนะดูตรง buff นะครับพอใกล้หมดแล้วก็เดินมา อ่าเราจะจังหวะนี้แหละเก็บเงิน อ่าแล้วก็วาง summon ใหม่แล้วก็เก็บตังค์ แล้วก็กลับมาที่เดิมอย่างนี้ บนอยู่แค่นี้ อ่าตอนนี้ผมตั้งเวลาไว้แล้วเดี๋ยวมันจะมีเสียงเตือน สิบนาที อ่ะตอนเนี้ยมันมีสัญญาณเตือนแล้ว อ่ะเดินเก็บตังค์ก่อน นี่ครับได้ หนึ่งจุดห้า เนโซนะสิบนาทีก็เอาไปคูณหกก็จะเป็นเก้า อืม ก็จะเป็นเก้าเนโซละห้าบาท เก้าห้าก็เป็นเท่าไหร่สี่สิบห้า เนี่ยชั่วโมงละสี่สิบห้าบาทละ โอเค นี่ก็ ใครที่ผ่านๆมาก็อยู่นี่สักพักเลยนะ มันก็ อยู่แบบนี้ไปเลย ได้หลายตังค์อยู่ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะ เดี๋ยวจะมี เออ ถ้าเจอแมปไหนแบบเด็ดๆแล้ว ผมจะ มานำเสนออีกนะ โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ